คะแม่
เขาให้09งวดที่แล้วอ่ะเนี่ยจับเขาจับใช่
โอ้งวดที่แล้วจับได้ 09 โอ้
เอาตัวไหน
ตัวไหนเอามา
อืม
ล้วงมาเลย
ให้โชคยาย
มา
หนึ่ง
เอาไม่อีกเอาไม่อีก
แสดงว่าจุดแม่น
ก็ไม่รู้ก็จุดที่ไรก็ออกทุกที่
โอ้ โอ้ <laughs> จุด
งวดที่หน้างวดหน้างวดที่แล้วยังได้เนาะ
อ๋อ
คุณแม่เป็นครูบาอาจารย์
อ๋อ
จุดที่ไรก็ท่านก็ให้
ค่ะ
แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญ
อ๋อ
รอสักครู่
ให้มันออกหมดนะครับ
ถ้าไม่ฮะถ้าไม่
ธูปจะแตกด้วย
เป็นเลยเป็น 4หรือเป็น6
มาจับปิงปองให้ย่าก่อน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ลอยมาทางขยะมาไหน
โอ้ตัวเล็กจะไปจับปิงปองนะคะ
เออ
มาเร็วเร็วจับปิงปอง
พะเยาเลย
เอามาเดี๋ยวมา
เออ
คนก่อน
ลุ้นนะคะ เลขกับ
อันนี้ก็จับ
คนให้ก่อน
ตัวเล็กนะคะ
งวดที่แล้วเขาก็ให้90 นะเนี่ย
ครับก่อน สวัสดีครับ
อะไร
09เนี่ยจับ
อะไรนะคะแม่
เขาให้09งวดที่แล้วอ่ะเนี่ยจับเขาจับเจ้า
โอ้งวดที่แล้วจับได้ 09 โอ้ เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวเราไปดู
ให้ 09
จับขึ้นมาก่อนเอามือมา
งวดก่อนน้องจับให้09
จ้ะ
โอ
จับให้ 09ยาวนะ
้
จับจับเร็วจับ
ลอตเตอรี่
เอาตัวไหนลูกเอาตัวไหน
ตัวไหนเอามา
อืม
ล้วงมาเลย
ให้โชคยาย
มา
หนึ่ง
เอาไม่อีกเอาไม่อีกเอาไม่อีกแล้วเอาไม่อีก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 แล้ว
เอาหวยลาวนะลูกนะถือไว้ให้พี่
เมื่อกี้เป็นหนึ่งนะครับ
หวยลาวจะออกพรุ่งนี้
ฮะคุณแม่ขอแล้วใช่ไหม
เอาเลยลูกเอาเลย
หนึ่ง
นี
เอาไม่อีกเอาไม่อีกอีกลูก
่
เอาอีกลูกหนึ่ง
นะ
อันหนึ่งครับ
หวยลาว
เหมือนมันรู้
ยิ้ม
ให้ยานะ
ไหนตัวไหนเอ่ย
ศูนย์
หมอนี่จับแต่0
17170 เนาะ
โอ้
170อันนี้ถือก่อนเร็วหนูถือก่อนเร็ว
170
ยังไม่พอ
หนูถือตรงนู้นก่อนลูกถือตรงนู้นลูก
เอายังไม่พอพอแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วนี่พอแล้ว
มีตัวแถมมีตัวแถม
วางวางวางไม่เอาไม่เอาเอาคืน
เจ็ดอีก
เจ็ด
ใส่มาค่ะใส่มาครับ
ได้เลขเดิม
ใส่มาใส่ให้ปู่
โอ้
071
น้องจับได้แล้ว
ถ่ายรูปหน่อย
071
071
เนี่ย
เร็ว
อ่านทางกลับเหรอไม่ใช่170นะเนี่ย
อ่ะ
ตัวศูนย์ก่อนตัวแรก
ทุกครับก่อนเร็วทุกครับปู่
ฮะหนึ่งก่อนดิ
ครับก่อน
หนึ่งแล้วก็มาเจ็ดแล้วก็
1170
ทุกครับก่อนทุกครับปู่ก่อนทุกครับ
มาศูนย์
โอ้ย
170
เออ
อยากกลับแล้วไม่ยอมหยุด
ไปดูนู่น
90
อ๋อ แล้วคุณพี่โชคดีใช่ไหมคะงวดก่อนอืม
ถูกกันทุกคน
ค่ะเพราะว่างวดก่อนหนูเห็นอยู่
<laughs> ถูกกันทุกคน
อ๋อพอดีมาจุดธูปเหรอคะถึงได้09
ใช่มาจุดธูปที่นี่แหละ
อ๋อมาจุดเลขธูปอื
ใช่มาจุดเลขธูป
ม
แต่เขาก็ไม่อยากซื้อกันหรอกเขาบอกว่าไม่ตรงกับอาจารย์น็อตเลยอาจารย์น็อต้ได้8แต่เราบอกว่าเรามั่นใจปู่เราว่าเราจุดได้เราต้องมั่นใจใช่ไหมเราขอแล้วอ่ะ
โอ ค่ะ อ๋อ คุณแม่ฝันอะไรไหมคะ
ฝันอยู่
อืมฝันว่ายังไงคะคุณแม่ เล่าได้ไหมคะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะค่ะเล่าเลย <laughs> เล่าเลย
<laughs> เราไม่ได้
ถ้าไม่เชื่อ
ฝัน
ถ้าไม่ถูกก็โดนโจมตีถ้าถูกก็ดีไป
<laughs>
ใช่
ค่ะ
มันพูดยาก
โลกโซเชียลมันธรรมดา
อืม ใช่
อันนี้ของหวยลาว
ต้องฟังหัว
หวยลาวกับหวยไทยนะเพราะว่ากว่าเราจะได้
คู่กัน
อ๋อ
มาใช่
เรามา
เพราะว่าพรุ่งนี้
ซื้อพรุ่งนี้ด้วย
ขอลาวกับไทยเลยอื
ที่
เมื่อวานนี้ได้
ความ
ม
พวกนี้เขาได้หวยลาวกันไปจุดธูปได้ห้าได้หนึ่งอะไร 155
เชื่อของส่วนบุคคลเรา สามารถที่จะ
155
เราเล่น3 ประตูแล้วก็ตัดเล่น
155 อ๋
คนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็
15 กับ
อ
15 กับ
ไม่เชื่อ
ค่ะ
55
อืม
เลขแล้วเมื่อวาน
เมื่อวานได้ถูกลาว
ก่อนแล้วเนาะ
โอ้ยอ๋อใช่มัน
แค่ 8กับ7 เนาะ
ใช่
สับกันเฉย
อันนี้ได้โต๊ด
7 กับ 8แค่นั้นเองต่างกัน
ใช่มันสับกัน
ได้โต๊ดวะ
ได้โต๊ด
ตัวเดิมเลยเมื่อวาน
อืม
ใช่
เราไปจุดธูปที่นู่นได้115
ตัวเดิม 115โอ้
ก็ได้โดนกัน15
ก็ยังได้สองตัวอยู่เนาะ
จ้า
ใช่
จาก82เป็น 72
ใช่
เราสายบุญเราสายมูเราก็เดินสาย
251 เป็น215 สามตัวตรงเลย
อ๋อคุณแม่มาจากไหนกันคะ
บ้านอยู่สระบุรีมาจากไอ้บึงโขงหลงไปงานประจำปีปู่อือลือ
โอ้ มาจากบึงโขงหลง ค่ะอืม
เคยไปทุกปี
งานประจำปี
ไปทุกปี
นั่นมาอีกแล้ว5ออกหน้าแล้ว
ปู่อือลือ
ออกจากบ้านมากี่วันแล้วคะแม่เนี่ย
มาตั้งแต่วันที่11นะ
11
ตั้งแต่วันที่ 10วัน
เออ
อ๋อ
อาทิตย์
2-3 วันแล้ว
ค่ะ
11ไม่ได้กลับบ้าน
อันนี้วันอังคารเนาะ
ใช่หลายวัน
วันอังคารแล้ว
อืม
เลข4ป่ะ
คือสายมูทัวร์
ใช่
โอ้เป็นสาย
เดินสาย
เลข5 ครับโผล่แล้ว
พญานาคด้วยอ๋อ
ใช่ สายตรงสายตรง
สายตรง
เดี๋ยวแม่ไปนั่งหน้าปู่สักหน่อยไหม
อืม
ถือว่าท่านอนุญาตแล้ว
ค่ะ
ขอหวยเราใช่ป่ะ
ลาวทั้งลาวทั้งไทย
บอกว่าบอกปู่บอกสองอย่างว่าลาวก็ลาวด้วยไทยด้วย
อ
เพราะว่าไทยบอกกูว่าไทยอ่ะมันอั้นเยอะลาวเขาไม่อั้น
ืม
แล้ว
นี่นะคะเลขธูปนะคะของคุณแม่นะคะ
เรามาเราดูเลขทูปของคุณแม่เพิ่นนะครับ
5นะคะตัวแรก
ตอนนี้เลข 5ออกแล้ว ตัวที่2เห็นแต่ยอดไป
จะบอกนะว่า 551 โบ๊ะ
ห้ามาตวงแล้วล่ะ
ใช่ เพราะอันนี้เขาจะมา
มากัน7-8คนเนี่ยจะให้คุณแม่ท่านนี้จุดเลขธูปคนเดียวเหรอคะ
ใช่
อ๋อคือแสดงว่าจุดแม่น
ใช่
ก็ไม่รู้ก็จุดที่ไรก็ออกทุกที่
อ๋อ อ๋อ <laughs> จุด
งวดที่หน้างวดหน้างวดที่แล้วยังได้เนาะ
อ๋อ
คุณแม่เป็นครูบาอาจารย์ค่ะ
อ๋อ
จุดที่ไรก็ท่านก็ให้
แม่เป็นครูบาอาจารย์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งทำบุญ
อ๋อ
เราได้มาเราจะแบ่งทำบุญทุก
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับที่พญานาคท่านไปสร้างที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยจะแบ่ง
ค่ะว่า วันก่อนที่คุณแม่มาหนูก็ ตกหนูก็เอะใจอยู่เอ๊ะคุณแม่ไว้ผมด้วยหนูก็เอ๊ะน่าจะมี
ไม่ได้ไว้หรอกแต่ว่า พอเป็นอย่างนี้เราก็เลยต้องรักษาเอาไว้
อืม
เราก็ไม่กล้าไปทำอะไรอย่างนี้ไง
บางคนก็ว่าใส่ผมปลอม
ค่ะ
ไม่ใช่ผมปลอมผมจริง
เพราะเราต้องรักษาเอาไว้เพราะว่า
ค่ะ
มันพูดยากเนาะ
ค่ะแม่
อ้าวมาแล้ว
ใช่ปู่ให้อยู่
นี่ค่ะขอทั้งไทยทั้ง
แล้ว
แล้ว
ตัวที่ 2น่าจะเป็น
ลาว
7 7
อย่างที่เราคิดนะครับอาจจะเป็นที่7นะครับ
57นะคะทุกท่าน
เราตัวที่3กัน
เราไม่ต้องไป
ดี
ครับผม
แม่เขาก็ใจดีตัวแม่เองแม่ก็ใจดี
สายมูสายมู
สายมูเนาะ
ไม่ได้มูเตลู
ครับ
มู เนี่ยเขามูเนี่ยไปรำถวายกัน ไปงานวันเขาเรียกว่างานวันเกิดปู่
อ๋อ
เป็น3 ค่ำเดือน 3
เมื่อกี้นี้ก็ไปรำถวายมาแล้วครับ
นั่นน่ะ ขึ้น3 ค่ำเดือน 3ของเรามีแล้วสามคู่33
<laughs>
ไปไหนล่ะ <laughs> ทะเบียนรถอีกต่างหาก
ทะเบียนรถอะไรคะพ่อ
233
โอ้ทะเบียนรถก็ 233
233อื ม
จะเป็น4หรือยังไง
เป็นสี่เป็นหกวะ
โผล่มาแล้วนิดนึง
เดี๋ยวก่อน รอสักครู่
เห็นออกหมดนะครับ
ถ้าไม่ฮะถ้าไม่
ทูบจะแตกด้วย
เป็นเลยเป็น 4หรือเป็น6
ครับ
ทูบจะผ่ากลาง
เมื่อกี้ของให้เจ้านั้นนะ17อะไรนะ 170
170
170
อืม
ถ้าเป็น1นะ ถ้าสมมติว่าเป็น1นะมันก็เน้นได้คือ17เนาะ
เมื่อวานออก 15แล้ว
เพราะว่า 15 มันออกไปแล้วอ่ะ51ก็ออกไปแล้วอ่ะมันต้องเป็น17
อืม
หรือ75ถ้าว่ามันชนกับไอ้น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดมันเป็น17อ่ะ
ใช่
ตัวใหญ่
ใช่
170เนาะเมื่อกี้
ใช่
ว่าเลขสี่บ่พี่
น้องจับ
4 น่าจะเป็น4
หลอด เนี่ย
หัวเฉียงเหรอ
เลขสี่
ถ้าหัวเฉียงก็สิ
ๆเฉียง
แต่ว่าลอตเตอรี่ฉันได้5547เนี่ยซื้อไว้นะ
อืม
อืม
ซื้อไว้แล้วใช่ไหมคะแม่
ใช่
โอ้โห
547อันนี้เป็น574แน่ๆใช่ไหมหรือ1เนี่ย
เป็นยังไง
เป็น
เออ4ป่ะ
หัวเฉียงก็เป็นสี่
ยิงด้วย แต่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเนี่ย 574
หัวแหลมๆเนาะ
นั่นแหละหัวมันเฉียงนะ
ถ้าไม่ถ้าต้องซื้อหวยไทยเราหวยไทยหวยลาวซื้อไปเลยพวกเนี้ยเนี่ยซื้อไปลด5มันมีอยู่
แหลมๆเฉียงๆ
เดี๋ยวรถเอาโทรศัพท์มาถ่ายเร็ว
คุณแม่บอก ซื้อไปโลดนะครับเนาะ
อืม
นี่ไม่เห็นอะไร
ทั้งไทยหรือลาวนะครับ
มิวชอบได้3ตัวนะแม่มาลำแล้วเนี่ย
โอ
ซื้อ 093กันระเบิดเถิดเทิงเลย
้ 093ไม่กลับหัวเลยเหรอคะแม่โอ้โห
ใช่ ไม่กลับ
นิดเดียว
ถ้ากลับหัวก็6
ก็จะมาลำบนไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่รู้แต่เห็นว่าพอหลับตาเห็นตัวเองมายืนลำอยู่นี่ก็คงท่านคงอยากให้มาลำ
อ๋อค่ะปู่ก็บอกว่าให้แล้วแต่โอ๊ยขนลุก
ใช่ นี่ให้มาลำเลยเนี่ยแล้วมาลำเลยเนี่ย
โอ้
สี่จริงๆถ่ายเอายัง
สี่
ถ่ายดิ
นี่ครับ
574
อืม
ทูบแตกลงมาที่เลข5แล้วก็เลข7
มันกำลังไม่พออ่ะเพราะว่าอยู่หน้าตำหนักปู่มันมีแต่5 ใบอ่ะกำลัง
พี่หลับตานะ
อืม
ก็สลับ
ที่แต่
หลับตา
กันไปเลยนะครับเนาะ
มันเป็น มันดันเป็น 9ไงของเรา
สลับไปเรื่อย
เรา
ของเขาเป็น6อ่ะ
ถ้ากลับหัวนี่โอ้โห
โอ้ถ้ากลับหัวนี่
ได้มาลำกันแล้วเนาะ
ยอด ลอตเตอรี่ตะเลอร์มีแต่ 093
คุณแม่งวดก่อนเพิ่น
ๆครับ
093 093ก็คือเลขทูบใช่ไหมคะ
เลขทูป
เลขทูบ
แล้วก็ เลขทูปแล้วก็
อืม
มันเป็นเลขที่เรา
นี่ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
ออกทั้งสามแล้วนะครับผมเป็น
งวดนี้ปู่ไม่ให้กลับหัวไม่อะไรเลยนะ
574นะครับ
574ไม่มีหัวแล้วไม่มีหัวกลับแล้ว
<laughs> ใช่
แถม
ค่ะ
ทูบผ่าครึ่ง
ใช่
ใช่
ตรงเลข
ทูบ
ทูปแตก
5 เนาะ
แตกด้วย
แตกตรงเลข5
งวดที่แล้วคุณแม่เพิ่น
เออนี่งวดที่
เป็น
มาจุด
แล้ว
อืม
690นะงวดที่แล้ว
ใช่
ค่ะ
แล้วมันออก
ซื้อหวยมันก็ต้องกลับอยู่แล้วใช่ไหม
ใช
ครับ
่
แต่รอบก่อนไม่ได้กลับเนาะ
ไม่แต่งวดไม่ได้กลับ
พลาดเลยครับ
อืมแต่ว่าก็ได้90อยู่
ครับ
แต่ได้ 90
ใช่ไหมคะ
โอ้ได้ 90
09เนาะ
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่90
โอ
อันนี้ก็
้
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่
09
อ๋อ
09เขากลับกัน
ค่ะ
อีกคนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ 90
ในคนใดคนหนึ่งก็ต้องถูก
ค่ะ
ก็แต่ก็ถูกกันทุกคนนั่นแหละนี่ก็
นี่ซื้อ 09 แต่ก็ถูกทุก
ครับ
ซื้อ
อ๋อ
คนเลย
09
ค่ะ
เขาสับกันหมด
นี่ก็ได้เยอะได้เยอะสองคนนี้เขาได้เยอะเขาลอ้ตเตอรี่เขาด้วยไงของเรามันจ่ายครึ่งเดียว
โอ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณเล็กที่มันจับปิงปองกันมันหยิบให้น่ะลอตเตอรี่อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
โอ้ตัวเล็กที่จับปิงปอง
ตัวเล็กกันแน่
งวดนี้จับหรือยังคะแม่
จับไปกี้นี่ไง
จับเมื่อกี้นี่ไง
อ๋อจับไม่ลอตเตอรี่อะจับให้หรือยังคะ
หนึ่ง จับแล้ว
อืม
จ่ายแล้ว
เมื่อกี้ก็จับปิงปองได้170ใช่ไหมคะ
ใช่
170
170ตัวเล็กจับ
170นะคะน้องตัวเล็กจับต้องชื่ออะไรนะคะแม่
คุณฟอร์ดน้องฟอร์ด
อ๋อน้องฟอร์ดอืม
น้องฟอร์ด
แต่ก็มี7
มี7
ถูกนี้ก็ยังมี 7 อยู่นะ
ยังไงก็เป็นแนวทางนะทั้งรัฐบาลลาวแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะเมื่อวันที่16นะคะแล้วก็ลาวพรุ่งนี้เนาะ
ซื้อ หวยเรา แต่ลอตเตอรี่ซื้อไว้เลยเนี่ย
อื
แต่ไม่รู้นะเราไม่รู้เราซื้อยังไงเราชอบหรือยังไงก็ไม่รู้แต่เราซื้อไว้แล้วแต่ไม่คิดว่าจะมาจุดธูปตรง
ม ค่ะ
อันนี้คุณแม่ชอบไหมครับตัวนี้นี่
อ๋อ
ชอบเพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
แม่ชอบเด็แม่ถึงได้
แล้วก็บังเอิญมาจุดธูปตรงกันอีก
เออเอาจุดธูปตรง
อื
ตรงตัวที่เป็นลอตเตอรี่เนาะ
ม
ใช่
ลอตเตอรี่
ชอบเพราะงวดที่แล้วก็เฉียดรางวัลเนาะ
ค่ะโอ้งวดก่อนก็เฉียดรางวัลเหรอ
ครับ
ใช่
คะ
ตัวที่คุณแม่ชอบเลยนะครับผม
รางวัลที่เท่าไหร่คะเฉียด โอ้เฉียดรางวัลที่หนึ่ง
ทูบ
2 ใบ
574 574โอ้เฉียดต้อนที่หนึ่งสองใบ
โอ ใกล้แล้วค่ะแม่ใกล้แล้ว
ทำบุญ
ใกล้จะถึงคิวแล้วครับ
อ่า
เมื่อไหร่จะถึง
โอ้นี่
หึโชว์
จะมาใหม่เนี่ยตัวเนี้ย
นี่นะครับ
ตัวไหนคะ
อ้าวพ่อมึงอะไร
โอ้เลข
เป็น
ได้แล้วเนี่ย
เอ้าเธอเอาอะไร
574
70กับ 74เนาะ
574
170ก็เลขของน้อง
อ๋อ 574โอ้จะได้ตรงๆเลย
574ตรงๆเลยกับตัวทูบ
574 ตรงๆนี่ไปจุดเสร็จปั๊บคุณพ่อไปหาลอตเตอรี่เลย
170 เอาไปเอามาแล้วบอก เดี๋ยวจะเอารถมาขับรถมาถวายปู่เลยถ้าได้ตอนเนี้ย
แต่ว่าเราเลขคำนวณของเรามันมี7งวดที่แล้ว
อืม
จะเอารถตู้มาขับมาให้ปู่ดูเลย
คำนวณได้ เลขคำนวณงวดที่แล้วมันได้ อะไร567
5 6 7
มันก็มา6ใช่ไหม
ค่ะอ๋อ
แล้วอันนี้เลขคำนวณมันได้ 789นี่มันก็มา
เราเอาเลขที่เราเสี่ยงนี่แหละปู่ให้อย่างนี้ก็เอางี้แหละ
เนี่ยต้องมายังไงก็ออกอยู่แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะโอ้สาธุค่ะ
ปู่ช่วยอยู่แล้ว
ก็สลับกันคุณพ่อคุณก็ไป
ก็เป็นเพียงแนวทางนะงวด
เอาตัวนี้มาพอดีเลยครับผมได้มา
รัฐบาลไทยวันที่ 16 กุมภานะคะยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ